นี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ
โลโลหนึ่ง
พระเอกคอนเสิร์ตครับน้องเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุน
โลสอง
ดาวตลกเสียงอ้อนครับถาวรพรทวี และที่ขาดเสียไม่ได้ดาวตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อมาแล้วจ้า มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องตามรอยเสือชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับผมกับพระเอก
ครับ
คอนเสิร์ตเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุน
ครับ
ออกรับใช้พี่น้องชาวสุพรรณบุรีแล้วครับผม
ประกาศด้วย
ประกาศว่าอะไรพ่อ
บอกตะยนยังไม่ตาย
ทำไมต้องประกาศอย่างนั้นล่ะพ่อ
เจ๊สมจิตก็โทรมาแต่เช้า
โทรไปว่าไงพ่อ
บอกตะยนตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายนะแม่ยัง
ยัง
ยังไม่ตายก็ใกล้แล้วล่ะแม่
นี่นะจะตายเพราะปากพวกมันนี่เนี่ย
ไม่ตายเขาเรียกผีให้แรง เขาบอกว่าคนจะตายก็ไม่ตายพ่อ
จริงๆไง
จริงๆแล้วยัง
คนถึงคราวตายก็ตายเอง
ใช่
ชีวิ
แล้วมันยังไงเนี่ยพ่อ
ต
กระปริบกระ
เออ
มนุษย์
ปลอย
เออ
สุดกำหนด
จะจากก็ไม่จาก
จากมามันดียังไงล่ะพ่อ
เวรจะได้เลิกกันเถอะ
ไม่เลิก
เราจะได้เลิกเอา เออตายแล้ว
ยังไม่ตาย
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็ผมออกมาเนี่ยพ่อมาพูดกันเจี้ยวไปหมดเลยเนี่ย
ก็เครียดเรื่องฝนเนี่ยมันจะไงก็
ก็รู้ว่าเครียดเรื่องฝนเขาก็เครียดกันทั้งนั้นก็จะได้รีบเล่น
เออ
ก็มาพูดอย่างนี้พูดผมผมร้องพ่อก็พูดใครก็จะฟังยังไงเล่า
ก็รีบเล่นมึงก็ร้องกูก็พูดไงจะได้ไปกันเรื่อย
เออ
เดี๋ยวจะไปดูหนัง
เออ แล้วก็พูดไปได้ว่ารีบเล่น
เออ
เออ
ก็เนี่ยไม่ต้องรอเดี๋ยวคนเขาฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
โอเคโอเค
เออหนังดังก็กูไม่ว่า
ชีวิตมนุษย์ สุดกำหนด
ขอบคุณมากเลยครับผม
ผม
ขอบคุณครับ
โศกกำสด
โหเลยอ่ะ
ใจเศร้า ขาดทั้งผู้ พอ
ขอบคุณแม่มากครับ
พองเผา
ขอบคุณครับผม
ตรงมานั่งเศร้า ดังประสงค์
ขอบคุณคุณจิตครับขอบคุณ
ขาดพ่อขาดแม่ ตั้งแต่ยังเยาว์
เขาทำฟัน
ชีวิต ของเจ้า ประยง
เตรียมพร้อมกว่าลิเกนี่ก็คนดูแหละพ่อ พอฝนเริ่มแซวเอาเสื้อกันฝนออกมากันแล้วเห็นไหมน่ะ
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
ยังไงก็ไม่ตก
ใช่
อีกสักพักจะจากแล้วล่ะ
ไม่จาก
เหรอไม่จากของพ่อศักดิ์สิทธิ์
เออ ไม่จากครับผมความศักดิ์
ท้าวเวสสุวรรณก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ใช่
ไงก็ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกเยอะแล้วครับ
ครับผม
แต่ตกมาก
<laughs> เดี๋ยวร้องให้แม่ฟังเลยพ่อนะ
เอาคน เริ่ม
สวัสดีครับ พี่น้อง
แหมพอมึงเอ่ยก็เม็ดใหญ่ลงเลย
มาฟังผมร้องกันสักหน่อยถึงเสียงผมไม่ อร่อย มาฟังกันหน่อยครับท่าน
กราบพี่น้องนายนาง
ครับผม
ทุกท่านที่มา วันนี้ ชมพรเทพ พรทวีนี่เขายังไงเลย
บอกว่าไม่ตก
กราบน้องกราบพี่ทุกท่าน
ทุกท่านเลยนะครับผม
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ทำไมล่ะพ่อ
รักกันไปทั่วเมืองสุพรรณ
สาธุ ให้เจริญร่ำรวยรุ่งเรืองกันไปทั่วเมืองสุพรรณเลยนะแม่นะ
อย่าได้จนอย่าได้เจ็บ
ครับ
จ้า
มีความสุขความเจริญทั่วถึงกัน
ใช
ครั่บ
คิดอะไรสมเนี่ย
แกก็อย่าไปยุ่งกับเขาเหอะไม่บอกว่าไม่ตก
เออ
เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุด
เหรอ
ครับผม ไม่ใช่ฝนนะ
เออ
ลิ
คน แหมพลำหน่อยเห็ดขึ้นแล้ว
เห็ดบ้าเลยล่มพ่อ
เหรอ
เออ
เออชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนแล้วกัวโยง
ก็นั่นน่ะสิเกิดมาก็ใครไร้ด้วยพ่อขาดด้วยแม่
อืม
เออถึงจะจนเราก็มีความดีเราทำแต่ความดีไม่เคยคิดทำชั่วกับใคร
แต่ก็ ใช่
ถูก
ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็สงสารเรารักเรา
ใช่
ใช่
อีกอย่างหนึ่งมึงน่ะจำไว้นะเรื่องบุญนาคนะมึงรักกับบุญนาคอยู่
เออ
ใช่
ระวังไอ้เสือนะไอ้เสือเขาเป็นคนมีเขาคนมีสตางค์
ใช่
ลูกเออพ่อเขามียศถาบรรดาศักดิ์หรืออะไรเนี่ยมีอิทธิพลมึงระวังนะ ความรักนะถึงจะรักกันจริงนะถ้าเงินเข้าใครออกใครเนี่ยไม่ได้เชียวนะ
แต่ฉันก็ยังเชื่ออยู่ความรักที่มีให้กับบุญนาคและบุญนาคมีให้ฉัน
อืม
เฮ้ยวันนี้
เงินทองไม่สำคัญหรอก
งานวัดเว้ย
ก็นั่นน่ะสิ
มึงยังไม่ไปพาบุญนาคไปเที่ยวงานวัดไง
ได้ไปพาบุญนาค
แล้วมึงไปไหม
เอาไปสิพ่อ
มึงไปชวนอีบุญน้อยของมึงอ่ะ
เอาแฟนผมผมก็ต้องไปอยู่แล้ว
กูก็จะไปชวนน้องกู
ชื่ออะไรอ่ะ
อีบุญไม่มี
คนบ้าอะไรชื่อบุญไม่มี ไปไปไป
ก็บุญนาคบุญน้อยบุญไม่มี
เออไปพ่อ
มีบ้างเล็กน้อยไปเริ่มจะเปียกแล้วละ
ไปไปเร็ว
ลิเก คนจน ก็ต้องทนร้อนเร ชีวิตว่าเว ต้องทำชะไหน จะบอกรักสาวก็บอกเขา ไม่ได้ จะทำอย่างไรผมจีบสาวไม่เป็น
ผมจีบสาวไม่ เกรง
ว้าว
เพลงดีด้วย
ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ
คีย์คีย์ด้วยคีย์
ฝากเพลงจากใจคนซื้อ เป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ
สาวแถวนี้ใจดีนักหนาเธอจะเธอจะ เธอเป็นแฟนใครโอ้ แม่หน้ามน
ว่าไงพี่
แม่จอมดวงใจ เธอช่างใช่ไรแฟนใครสวยจัง
แว่นของใครสวยจัง
โอ้โห
เปล่งปลั่งนางฟ้า ยังไง
ยังไงอ่ะ
สวยจริง นะแม่ชมชาย
ว่าไง
แว่นใคร ทำไมสวยจัง
จ้าเฮ้เฮ้
โอ้ เอาไปเหรอ
ไปแล้วไม่ต้องร้องฝนพรำแล้ว